ปกติพี่ๆเพื่อนๆชอบลายนกยูงไหมคะเปรี้ยวเป็นคนหนึ่งที่ชอบลายนกยูงมากๆเลยนะคะวันนี้เปรี้ยวมีลายนกยูงมาอีกแล้วค่ะเป็นลายที่ขายดีนะคะแล้วก็ผ้าจะกว้างมากตัวนี้กว้างถึงประมาณสองเมตรสามสิบเซนติเมตรหรือประมาณสองหลาครึ่งแล้วก็ลายน้อยเป็นลายยอดนิยมนะมากี่รอบไม่เคยพอนะคะเดี๋ยวเราเริ่มสีแรกกันเลยนะคะเป็นสีม่วงสวยมากค่ะดูค่ะแล้วนกยูงตรงนี้หางจะสวยมากเห็นไหมคะราคาสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะกว้างสองหลาครึ่งคนตัวเล็กๆสามารถใช้ผืนเดียวตัดเสื้อตัดผ้าถุงได้เลยนะคะนะตัวนี้นะแต่ถ้าคนตัวใหญ่ใช้สองผืนนะตัดเสื้อตัดผ้าถุงนะหมายถึงผ้าถุงยาวนะแต่ถ้ากระโปรงสั้นก็ผืนเดียวพอค่ะนะราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะเดี๋ยวให้ดูนกยูงใกล้ๆตัวนี้เย็บริมมาแล้วนะคะเย็บริมมาแล้วแล้วสามารถนุ่งพันได้เลยนะนุ่งพันได้เลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะนุ่งพันให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะนุ่งพันให้ดู โอเค อ่ะ อ่ะนะคะเดี๋ยวเนี่ยมันมันจะเอามาพันได้เลยนี่ที่ได้เรียกผ้าพันปาเต๊ะก็คือเราเย็บริมมาแล้วแล้วสามารถนุ่งพันได้เลยนะคะเห็นไหมคะอันนี้เราเราพับมาไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เราก็พับผ้าขึ้นมาแล้วก็เอามาสอดสอดแล้วก็อ่านุ่งพันอย่างนี้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องตัดนะคะไม่ต้องไปเสียเงินตัดแล้วก็เอามาผูกอย่างนี้นะคะ ผูก นี่ค่ะ ผูกให้แน่นนะคะมันจะได้ไม่หลุดแล้วบอกเลยว่าไม่หลุดระหว่างวันนะคะผูกสักสองครั้งนะ แล้วก็ดึงเห็นไหมคะมันจะสวยเสร็จทีนี้เราก็ดึงอันนี้ด้านในนะคะดึงด้านในออกมาได้เลย เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ดึงด้านในออกมา นี่ค่ะแค่นี้ค่ะเห็นไหมสวยไม่ไม่ต้องไปเสียเงินตัดนะคะเห็นไหม ดูค่ะ นะคะใครที่สนใจก็สสอบถามส่วนตัวได้ว่านุ่งยังไงที่ต้นเหตุหรือว่าที่มาของคำว่าผ้าพันนะคะมันคือสามารถนุ่งพันได้เลยไม่ต้องเอาไปตัดนะคะอ่าเดี๋ยวเราเริ่มสีต่อไปนะคะเป็นสีแดงนะแล้วลายจะอยู่ที่ปลายผ้านะคะเป็นเป็นอีกผืนหนึ่งที่สวยมากๆนะคะแล้วดูหางนกยูงนะคะมันจะสวยมากๆเลยราคาสองร้อยห้าสิบบาทไม่แพงเลยนะคะผ้าตัวนี้นะต่อไปเป็นสีโอรสนะคะ สีโอรสนะคะตัวนี้นะเป็นสีโอรสที่เป็นสีพาสเทลนะตัวนี้นะแล้วดูนกยูงค่ะสวยมากๆเลยค่ะกว้างเกือบสองหลาครึ่งหรือสองเมตร ประมาณสองเมตรสามสิบเซนติเมตรนะคะสีต่อไปเป็นเขียวมิ้นท์นะคะสียอดนิยมนะโอรสกับเขียวมิ้นท์จะขายหมดก่อนตลอดนะคะ เขียวมิ้นท์นะคะตัวนี้นะ เขียวมิ้นท์แล้วก็อ่าต่อไปนะคะเป็นสีส้มนะคะส้มตัวนี้เป็นส้มนูดนะคะเป็นส้มนูดนะดูนกยูงค่ะสวยมากๆค่ะ อ่าต่อไปเป็นสีครีมนะคะตัวนี้นะเป็นสีครีมครีมอม น้ำตาลนะตัวนี้เป็นครีมอมน้ำตาลนะคะราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะสนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยค่ะเห็นไหมคะนุ่งอย่างนี้สวยมากๆนะคะขอบคุณมากค่ะ